ไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้ร้านขายเสื้อผ้านะคะในตลาดเทศบาลศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะเพราะว่าเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ส่งผลทำให้อาคารพาณิชย์นี้เสียหายไปรวมกว่า หก คูหาด้วยกันค่ะไปดูความคืบหน้ากันนะคะเพราะว่าที่จังหวัดหนองบัวลำภูมีเจ้าหน้าที่สาธารณภัยนะคะระดมนำรถดับเพลิงเข้าฉีดสกัดน้ำค่ะเป็นไฟไหม้ร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งนะคะในอาคารพาณิชย์สองชั้นด้วยกันภายในตลาดสันติสุขเขตเทศบาลตำบลสงเปลือยอำเภอศรีบุญเรืองค่ะแต่ว่าเนื่องจากอาคารต้นเพลิงเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะประกอบกับช่วงนี้อากาศแห้งทำให้ไฟนั้นโหมลุกไหม้ไปยังอาคารข้างเคียงอย่างรวดเร็วค่ะประกอบกันคุณผู้ชมคะบริเวณเกิดเพลิงไหม้เป็นถนนแคบรถดับเพลิงที่เดินทางเข้าออกลำบากนะคะทำให้ต้องมีการสลับการฉีดน้ำคือฉีดได้เพียงประมาณครั้งละ สองถึงสาม คันเท่านั้นและก็ต้องใช้รถกระจายกันค่ะคือมีรถกระเช้ายกพนักงานดับเพลิงขึ้นฉีดน้ำด้านบนหลังคาด้วยนะคะจากถนนที่เข้าไปในซอยที่ค่อนข้างที่จะคับแคบพอสมควรค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอไปดูด้านหลังอาคารนะคะคุณสุวรรณแล้วก็คุณผู้ชม ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์คือตรงนั้นใกล้กับปั๊มน้ำมันค่ะ ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่นะคะ เกรงว่าเพลิงที่กำลังลุกลามจะไปยังบริเวณปั๊มน้ำมันด้วย ดังนั้นจึงตัดสินใจนะคะนำรถดับเพลิงส่วนหนึ่งอ้อมมาฉีดน้ำสกัดไว้ด้านหลัง แล้วก็ยังขอการสนับสนุนรถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็เทศบาลที่ใกล้เคียงนะคะ รวมทั้งขอจากจังหวัดขอนแก่นมาช่วยดับเพลิง ซึ่งก็ใช้กว่า ยี่สิบ คันค่ะ แล้วก็ใช้เวลาร่วม สี่ ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้คุณรพิสิทธิ์ พิมพ์พัฒน์นะคะนายอำเภอศรีบุญเรืองก็บอกว่าหลังจากที่เพลิงไหม้สงบลงก็เข้าไปตรวจสอบความเสียหาย ก็พบว่าอาคารถูกไฟไหม้ หก คูหา มีการรายงานให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูรับทราบ พร้อมกับประสานกับความช่วยเหลือนะคะให้ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เพลิงไหม้อย่างเร่งด่วน ส่วนสาเหตุค่ะยังต้องตรวจสอบกันต่อไปนะคะว่าเกิดจากอะไรค่ะ
ค่ะช่วงนี้เองอากาศก็ค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ
ใช่
ระมัดระวังฟืนไฟกันไว้ด้วยนะคะเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้นค่ะ